พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชาโนแกล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ ทีมพวกเรามีความรู้ข้อกฎหมายมาบอกให้ฟังในหัวข้อเกี่ยวกับ ถูกข่มขู่ว่าจะประจานว่าเป็นชู้หากไม่ให้เงิน เรื่องชู้ไม่ใช่เรื่องจริง ผิดฐานกรรโชกทรัพย์ การข่มขู่เพื่อเรียกเงินจากผู้ถูกข่มขู่มีหลายรูปแบบ หากปรากฏว่าเรื่องที่ถูกข่มขู่ไม่ใช่ความจริง ผู้กระทำผิดจะต้องถูกดำเนินคดีข้อหากรรโชกทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสามเจ็ด แต่หากเรื่องที่ถูกข่มขู่เป็นความจริง เป็นเรื่องความลับของผู้ถูกข่มขู่ ผู้กระทำผิดจะถูกดำเนินคดีข้อหารีดเอาทรัพย์ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสามแปด หลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับ การกรรโชกทรัพย์คือ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสามเจ็ด มาตรา สามสามเจ็ด บัญญัติไว้ว่า ผู้ใดข่มขืนใจผู้อื่นให้ยอมให้ หรือยอมจะให้ตนหรือผู้อื่นได้ประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สิน โดยใช้กำลังประทุษร้าย หรือ โดยขู่เข็ญว่าจะทำอันตรายต่อชีวิต ร่างกาย เสรีภาพ ชื่อเสียง หรือทรัพย์สินของผู้ถูกขู่เข็ญ หรือของบุคคลที่สาม จนผู้ถูกข่มขืนใจยอมเช่นว่านั้น ผู้นั้นกระทำความผิดฐานกรรโชก ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี และปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ถ้าความผิดฐานกรรโชกได้กระทำโดย หนึ่ง ขู่ว่าจะฆ่า ขู่ว่าจะทำร้ายร่างกายให้ผู้ถูกข่มขืนใจ หรือผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส หรือขู่ว่า จะทำให้เกิดเพลิงไหม้แก่ทรัพย์ของผู้ถูกข่มขืนใจหรือผู้อื่น หรือ สอง มีอาวุธติดตัวมาขู่เข็ญ ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุก ตั้งแต่ หก เดือนถึง เจ็ด ปี และปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ